ที่นี้เราอยู่ที่บขส.อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นบขส.ที่ค่อนข้างจะเกือบร้าง เพราะว่า ตอนนี้มีรถท้องถิ่นแค่สายเดียวที่เข้ามาวิ่งให้บริการนะครับ ก็คือรถสาย ขอนแก่นซำสูงกระนวนนะครับ ซึ่งเป็นรถสีเหลืองรถสองแถว ประมาณนี้นะครับ ส่วนรถอื่นๆที่วิ่งเข้ากรุงเทพหรือที่มาให้บริการก็จะไม่มีแล้ว เพราะว่าเนื่องจากได้ยินของทางกระทรวงคมนาคมเนาะ กับทางส่วนบขส.เขาบอกว่า ตรงนี้เป็นที่ของเอกชนแล้วทีนี้เหมือนกับว่าหมดสัญญาแล้วทางเอกชนทางเจ้าของพื้นที่เขาไม่ต่อประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็น รถของ เส้นทางขอนแก่นซำสูงกระนวน ที่มาให้บริการ ส่วนบริษัทอื่นๆก็ไม่มีแล้วเป็นลักษณะ ที่แบบว่าต้องจอดข้างนอก เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าอะไรทางบริษัทเอกชนเนาะที่เป็นเจ้าของพื้นที่เขาไม่ได้ต่อสัมปทานนะครับ ครับ ส่วนมุมด้านนี้พื้นที่ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ลานกว้างนะครับ บอกเลยว่าบขส.กระนวนนี่คือพื้นที่กว้างมาก แต่เสียดายเนาะยกเลิกสัมปทานไปแล้ว ก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะ มาใช้บริการแบบเต็มรูปแบบแบบรถที่เข้าไปกรุงเทพรถที่เดินทางระหว่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่า ทาง ได้ยินข่าวว่าทางเจ้าของที่เป็นเอกชนเขายกเลิกสัมปทานไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะโล่งๆ คือพูดง่ายๆว่าก็เกือบร้างนะครับ เพราะมันยังไม่ร้างทีเดียว เพราะว่ายังมีรถวิ่งแค่สายเดียวก็คือสายขอนแก่นซำสูงกระนวนนะครับ เป็นรถสองแถวรถท้องถิ่นวิ่งนะครับ